พี่น้องหลังจากจบนะครับผมจบไลฟ์ครั้งที่ห้า หมอลำเลืองจบแล้วเบื้องมือความวุ่นวายของนักดนตรีนะครับผมผู้อยู่เบื้องหลังว่าจะเป็นนักดนตรีคอนวอยนะครับผมพี่น้องคุณ จันอบจันอบมือคีย์บอร์ดนะครับผม นักดนตรีคอนวอยวุ่นวายเก็บของนะครับพี่น้อง เพราะว่าต้องเตรียม งานใหม่เฮ็ดยังอีกหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยคุณนะ มันมาเล่นง่ายๆดิ คุณนะผู้จัดอันนี้กับฟังนี่ก็จะเป็นผู้จัดการนี่ลุยนะครับผมกำลังขึ้นรถ เสร็จแล้วครับผมเสร็จจากลำเรื่องนี่คือเบื้องหลังลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นนะครับผมเมียทรยศนะครับผม จบด้วยดีพี่น้องก็ฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับผมจำเอาต้องมองดีๆเด้อพี่น้องเด้อบทขาดตกบกพร่องแล้วใดก็ ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า กำลังเฮ็ดบท <laughs> จันทำตุย ตุยทำไง <laughs> นักดนตรีพี่น้อง เออ <laughs> นักดนตรีของเขานะครับมีความสุขนะครับผม มีความสุขที่ เอฟ ซี ซื้อบัตรซื้อจองตั๋วเขามาเบิ้งให้กำลังแรงใจทีมงานของเขากับมีกำลังแรงใจที่จะ อ่าสร้างผลงานดีๆ ออกมาอีกนะครับพี่น้อง หลังก็สิโอ้วุ่นวายแน่พี่น้องอันนี้เที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งแล้วพี่น้องพักผ่อนนี่ลุยก็เก็บของครับผม เพื่อนฟินแลนด์พี่น้อง บอกให้แน่เนี่ย
ฮะ
เปิดชิปด้วยกำลังเปิดชิปนะจบด้วยดีเนาะ
จบด้วยดีก็
อ่า
happy ending everything every
<laughs>
time น้ำเมื่อไหร่ที่จะไปอาบน้ำมันมันรู้อยู่หลังไม่เหมาะไม่มีน้ำล้างหน้าเลย
อ๋อไปอาบน้ำ น้ำบ่ไหลพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็ได้เอาน้ำคือคุณคือว่าสร้างน้ำมาคือคุณ
ไม่มีน้ำล้างหน้าเลย คุณกับบทเลี้ยวทั้งเดี๋ยวมึงเดี๋ยวบทเลยคนมันหลายเนาะ
หลายใส่ย่างทุกอย่างเนาะซักผ้าล้างถ้วยอาบน้ำ
เข้าใจอยู่เดี๋ยวคนมันหลาย คุณบอกว่าต้องใช้น้ำประปาบ้านเมื่องานบ่ไหวดอก
อืม
พรุ่งนี้มีงานต่อที่ขอนแก่นนะครับผมฝากติดตามด้วยแล้วก็สัปดาห์หน้าวันที่สิบสาม
อ่า
สิบสี่บอก
แม่สิบสามสิบสี่
นะครับผมก็เป็นเรื่อง
เราจะไล่ที่ไหน
นี่แหละอยู่ข้ามทงไปนี่แหละ
คำทงไปใส่ปะ
ข้ามไปบ้านโรงพยาบาลโรงพยาบาลสักโรงพยาบาลนั่นต่างมีเงียนบอกเอ้ย ถ้าอย่าเลื่อนไหม
เขาอนุญาตหรือเปล่า พื้นที่ใหญ่เลยบ่ บัดนี้คนที่เขามาเบิ่งเฮ็ดจังไดบัดนี้
ไม่ได้ เราใช้แค่ร้านกาแฟเป็นสถานที่เข้ามาต้องมีต้อง booking เข้ามาเป็นรายบุคคล
อ๋อ
ใครจะเข้ามาคือต้องต้องซื้อตั๋วแล้วก็ตรวจวัดไข้อุณหภูมิแล้วก็ดูประชาชนมาจากที่ไหนก่อนหน้านี้ตรวจไทม์ไลน์ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ อย่านแบบเดี๋ยวสิว่ามีดราม่าแบบบุญก็อ๋อ
เข้ามายากมากเพราะว่าเขาปล่อยให้เข้าแต่ว่าต้องจองล่วงหน้าเข้าก่อนเขายึดตั๋วว่าคุณมาจากไหน
โอเคต้องซื้อตั๋วเหมือนกันมัน
ซื้อตั๋วเข้า
อืม
โต๊ะก็คนละห้าร้อยเข้าไปนั่งหน้าเวทีแบบนั่งดูอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
คนละห้าร้อยบาท
อืมอืม
มีอาหารให้กินตลอดเวลา
อืมอืม
จากทางร้านอาหารเขาจะแถงสีหน้า
โอเคครับ
แต่ว่าออนไลน์กับราคาเก่าเหมือนเดิม
อ่าสองวันหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
พี่น้อง งานของมันมันแบบม้วนก็นี่อีกบอกได้อะเรื่องไหนม้วนก็นี่อีกอันนี้เขาแค่ซ้อมกันเลยซื้อนี่
อืม แม่นนะ อ่าอันนี้แค่เขาเกินเกินขึ้นซื้อๆแล้วพี่น้องเรื่องลำเรื่อง
นี่ลุยไปละนี่ลุยกับล่างไปพี่น้อง
นี่เลยกับบอดแพรวพราวผลพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปกินได้อย่างต่อ
ไปฝากทีมบ๊ายบายนี่ลุยกันเนี่ย
บายบายนี่ลุย บายบาย
พี่ถึงมีแห้งเนาะหมอแคนฮะ
เออไปแล้ว
พี่นิงเราสิลาตนาเซียนบ่
บ่อาบดอกบ่อาบดอกปืนเศร้าสิไปอาบดอก
อาบตาแล้วบุหลังเอาสิเมื่อแบบปะ
เออ คนตีก็เก็บของพี่น้องเอ้ยไปงานต่อไปงานต่อ ไปนุกปายพี่น้องพรุ่งนี้เป็นนักดนตรีของแสงทองฟินแลนด์นะครับผมเล่นให้นุกปายที่ขอนแก่นนะครับผม เพิ่นก็ <laughs>
ขอให้ผมกินเหล้าได้ครับขอให้ผมปลอดภัย ขอให้ผมหายป่วย
ดนตรีเก็บของขึ้นรถต่อเลยนะครับผมเพราะว่าต้องไปงานมื้ออื่นมื้ออื่นจะเป็นบ่ครับนี่ พรุ่งนี้เล่นยามเย็นเพราะว่าเพิ่นก็ต้องไปนอนรีสอร์ทอยู่ขอนแก่นเลยพี่น้องสถานที่เดี๋ยวติดตามอีกทีแล้วกันนะครับผม
นอนเฮามักฟังยังก่อนที่ยังก่อนฟังไว้
นะครับ เก็บของก็คือเล่นเซตเมื่อกี้ครับพี่น้องลำเรื่องเซตเมื่อกี้ครับผม ไล่ครั้งที่ห้าจบเสร็จปั๊บก็คือนักดนตรีก็คือเตรียมตัว standby เดินทางเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมเก็บของขึ้นรถ ขึ้นล้านะครับผมนี่แหละความลำบากของนักดนตรีพี่น้องผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยครับนี่
ซื้อมาขึ้นล้า
เพิ่นลำบากอีหลี
ถ้าขึ้นล้าได้บูดแล้ว
<laughs> เพิ่นลำบากอีหลีพี่น้องพุ่นนะ ต้องไป นอน ตั้งบ้านตั้งเมืองอีก <laughs> คนแบ่ง หน้าที่ไผหน้าที่มันพี่น้องพุ่น จานมิกมือกีตาร์ โอ้น้องมิกนะครับ เก็บของขึ้นรถแล้ว เอาปูเปียวเขาว่าเขาว่าเธอไป
ฮะ
เธอพ่อแม่นักดนตรีเขาไปให้ไป
บอพี่ไม่ได้ไปมาเมืองอันนั้นนะแบบว่า
เบิ้งหยัง
มาดูกันแบบว่าเอ้ย
อนุญาตให้ขึ้นอยู่เพราะว่ารถคันนี้ขึ้นได้แต่ผู้ชาย
เอา กระสร้างแล้วผู้หญิงนั่ง
อนุญาตให้ขึ้นอยู่จังวะ
หาบอกไปเนาะ
นี่ครับ ผู้นำนักดนตรีพอตัดนะครับ
เฮ้ยพวกคนหวย เฮ้ยมึงรัวอะไรกับเธอ มึงก็จ้องมาให้กูไทยเนี่ย ฮอดเอ้ยมึงก็จ้องมาให้ไอ้ไทยเนี่ยเอาไทยไปเบิดกูจะเอาใจไทยมาเนี่ยเอา
<laughs> เอาเบิ้งพี่เบิ้งคนเก็บอ่าของเก็บยังขึ้นรถแล้วนักดนตรีคือเดินทางเล่นบ่จันตุ้ย โอ้โหเมื่อยนะพี่น้องนักดนตรีเนี่ย ก็คือมืออื่นไปเป็นบางส่วนพี่น้อง ไปเป็นบางส่วนนะครับผมไปเป็นบางส่วนนะครับ อ่าก็คือมีนักดนตรีแดนเซอร์แล้วก็บอสทั้งสองนะครับผมไปงานนุกปายนะครับผมงานของท็อปไลน์นะครับผมเอาเดี๋ยวจะมีเนื้อย่างกินต่อพี่น้องไปกินเนื้อย่างน้ำกันครับอ๋อ
ก็เลย เอาใส่กับดาบก็น่าเนี่ยอันนั้นอันนั้นคือใส่กับดาบนี้ เป็นบิ๊กบอบหรอกก็จะว่าแต่แต่ใส่กับดาบแหม่ ใส่คิดว่าต้องหัว แต่ก็บ่ลองเอี้ยแต่มันหวน
ไปหัว
แต่ก็หัวขวนแหม่
ไปหัวผู้เดียวอยู่
แต่คือน้องขี้ได้แต่ว่าก็กินน้องก็งาม แต่ก็หัวขวนแต่ว่าน้องก็งงแต่ว่าหัวเพื่ออะไร นะ
บ่อยกูบันว่ากูบ่เห็นเป็นตลก แต่งตัวแล้ว
ปวด เต้งเลยเด้แต่ แต่เราอันตลกไม่มีแล้ว นอแห้งขึ้นฉากแรกเนาะ
มัน มันซุปปูซุปปุยเกินไปไง เพราะว่าอันมันห้องนี้ลุยผ่านไปแล้วมาแล้วมาเต้นแล้วสิมากันตลก
แต่ก็จะมีลำสิ่งเพิ่มแมันบอ
เดี๋ยวสิมาโจตุยอีกมันมันหลายอย่างโผดมันก็เลยเฮ้ยเราเราโยกไปดีกว่าสิบสามสิบสี่นะคะก็ ติดตามตอนต่อไป
วาเลนไท
เราก็จะนอนกลุ่มกับมาอีกว่า
น์
เอ้ยกูจะเริ่มก่อนได้ปะ ต้องโชว์อย่างอีกว่า
เดี๋ยวตอนนี้กำลังคุยกับผมอยู่ครับกำลังเขียนให้คนละสองก่อนเลย
จังแสบว่าซ้ำบ่
แล้วก็เนื้อเรื่องก็เอาบอสก็บอกมาว่าสิเอาทำนองแบบใดสิเอาไปเป็นแบบใดแล้วผมสิสิได้เรียบเรียงถูกเรียบเรียงถูก
โค้งเรื่องบ่ โค้งเรื่อง
อืมแม่นบอกโครงเรื่องมาสิเอาแบบนี้แบบนี้สินะ
คือโค้งไก่บนโค้งเดิม
แม่มันคนละโค้ง
งานบอก
มันโค้งกันกับสาบเห็น
ไป มากไหลให้กูเล่นตลกนั่นเลยเด้อ
เลือดได้อยู่เร็วอยู่
เลิศปะ
เร็ว
มองหัวเร็ว
บอลว่าหมกเร็วเด้
หัวเร็ว
ได้ผัวเร็ว
<laughs>
เป็นกูที่มึง
บ้าน ไม่สุดๆแดงใจวายใช่ไหม
สีเหลือง
นี่โอ้
ว่าสิว่าสีเหลืองเหรอแต่ว่ามอมฉันบ่กล้าพูด
ชื่อแก้วยังน่ะเราครับอ่ะ
น้ำเปล่า
โอ้
เราขาวแรงไปกันนอกพอดีตัวเมีย มันขวดน้อยหมดได้หลายมันนี่
ขาวหน่อยอีเมลี่ขาวหน่อยขาวหน่อย
ก็จะมาเว้านี่บอกก็บ่ได้มีหยังหลักดอกก็บ่ได้มีหยังหล
อืม
สามหมื่นละสามหมื่นละ
าย
นี่หยัง นี่หยังเบิกเงินเตะสิเบิกเงินเตะ
ก็มีแนวเดียว
เปลี่ยนน้ำลายสวยบน
<laughs> สิเบิกเงินเตะ
ผู้ใดเป็นไปช่างไม่รีบลงอยู่ดิ
เบิกเงินเจ๊เนาะ
ไอ้อันนี้จะมันรู้เรื่องว่าเอ้ยเบิกกันก็บ่ได้เบิกหลายดอก
เขาไปหาลูกก็ไปหา
น้อยๆดอกเขาก็ฮู้อยู่ว่าหัวหน้าเราก็บ่ได้มีงานเนาะ
พอมันยาเดียว ร้อง
เออ
เบิกน้อยๆจัก
แล้วน้ำจูนไม่ทองอีก
สี่ซ่าห้าหมื่นสินะ
บอส
แนบเหมือนเพลงตี
บอส
ตีออก
แพรรี่บอกว่าสิเบิกเงินสี่หมื่นสั่น
ฮัลโหล
เอาใส่อีกนั่นน่ะ
ไม่ละไม่ปุ่มยังใส่ยังล่ะ
ฮัลโหล ฮะ
ของคือ
นมนม
เอาบอก
ไปใส่หูยัง ก็บ่ได้มีแน่หยังดอกก็สิว่าเว้านำมันนะก็จะ แหกเสียวผูกเสียวเป็นแม่เป็นลูก
ไอ้นิ้งไอ้นิ้งฝากบอกอีแพรลีนะเด้อ
ว่า
มาหนีเกาใส่เบิดแนว
ไม่ฝากบอกยังหอยอยู่นี่แม่
เอาสิ
ว่ามันว่ามันฝากบอกเคยตีเลย มันน่ะ
โอ
แล้วแต่จะเขียน
้
ฮัก
พวกสัก
งานละพันเลยด้วยครับ อัน
<laughs> กูอยากหัวพวกสักขา
บ้าเขาหางานละสามพันบุญอ่ะ
เออ
โอ้ยฮักหลายหลาย
งานละสองพอดี
คือยืดออกจะเป็นตำแหน่ง
โอเค
ง่วงนอน
หนูเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้
งานละสอง แต่ว่าอัน
ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอกจะร้องไห้
มีเจ้ามีเจ้าเป็นหนี้ข่อยพันหนึ่ง
เขาจะมาทำ
แต่ว่าเขาบอก
เนี่ย
เวทีอยู่
หนีจะเป็นหนีข่อย
เขายกให้เจ้าเลยเพราะว่าเจ้าเขียน
อืม
ข่อยล่ำซอยแต่สามแผงเลย
เอียงก็ว่าหนีจะเป็นหนีกว่าพันหนึ่ง
เราเป็นหนี้ฉัน
ฉันเดหาพันไปซึ่ง
โอ้นี่จะ หนีเต่าเป็นหนีข่อยพันหนึ่ง
เดี๋ยวยังไหน
เอาไม่ได้ขึ้นหัวแห้งเถอะ
งงนี่ เป็นฟิลงงนี่ได้หนิง นี่จะเป็นหนีก่อนพันหนึ่ง
เรื่องนานี่แพรรี่เป็นพระเอกเด้อพี่น้อง
ป๊าด ขอบคุณมากอ๋อน้องเป็นน้องเอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยี่เพิ่งสวงคักสวงแน่
เป็น
จบแล้วถอดอันพาคุ้มว้าออก
เออ
เลือกโจแล้วจี
สี่นาฉัน เรื่องหนานะเรื่องหนานะ แหกว่าได้เตยน้ำแน่เด้อ งานนี้บ่ได้เตย บ่ได้เตยจักก่อนอีเพิง ย่างออกไปเยี่ยมเยี่ยมย่างเขามากันเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยว
ปากจมปากจมเห็นว่าหนามับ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 อยู่
ฝากร้านหมูกระทะแน่
ว่า
ใส่บริการประจำ ปกติเพิ่นนั่น เดลิเวอรี่ตลอดอ่ะอำเภอแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่มาส่งได้ป่าวว่าบ้านหินเหล็กไฟ
อืม
ฟังแตะซื้อเด้อแพรวพราวเอียงก่อน
หมอลำบ้านป่า
หมอลำบ้านป่าแพรวพราว บ่แม่น
แรมร้อนจากบ้านมาไกล
หมอลำบ้านป่าแรมร้อนจากวันมาไกลคิดบ้างเลยว่าหมูกระทะอำเภอน่ะบอกบ่มาส่ง ต้องขี่รถไปเอาดีตัวเพิ่นนั่น
ลองแบบต้นฉบับแน่ ลองแบบต้นฉบับแน่หมอลำมัน
เออ
หมอลำบ้านป่า แรมร้อนจากบ้านมาไกล ปกติเพิ่นมาส่งได้เพราะว่ามันมันมันอยู่โลกมันมันมันไกลอำเภอ
เออ
แต่เราต้องขับรถไปเอาเพราะว่าเป็นเป็นร้านประจำเขาจะให้กระทะให้เตามานำ
อีอันแพรรีเมื่อ
อืม
ปีใหม่นี่ รอบเดือนเข้านี่หมูกระทะอย่างเดียว
กับปีแม่กับปีนี่แหละฮะ
จัดหน้านี่รอบเดือนเข้าหมูกระทะอย่างเดียวอีขันลำไร
อืม
ต้องมามีอย่างมากมาย
ช่วงช่วงหัวค่ำนี่แม่นอยู่พวกอันย่ำของพวกยังสิ
จักสุดเอาจักสุด
เออเออ แล้วแต่มึงสีซี่แตก
มือนี้ก็แล้วแต่ที่แตกในต้นตะดำสูบ
เอา หมูมันอันบ่มีแล้วบ่มีขายแล้วหมายความว่า
หมูเป็นหมัน
ไปซื้อเด้อไปซื้อเด้อ
หมูก็เลยไม่ได้ขาย
อืม
โอ้ยไม่ได้กล้าบอกเลยว่าพี่น้องครับ
มึงกับปาจีนบอกสมคิดที่ไร
อันนั้นหมูหมาแม่มันหมู ร้านอ่ามุกดาหมูกระทะนะครับฝากอ่าเครื่องเนี่ยว่าพี่เซน
เออ
มันมีสาขาหนึ่งอยู่ท่าพนม
เออ
สารพัดพนมสาขาแรกแล้วก็
คือสิมาแค่เงาหนานี่บ่ล้างหนา
หนู บหลังเมียแต่งให้ได้
<laughs>
ฟองแต่งวองให้
อ่าเดี๋ยวกลับไปพักผ่อนแล้วนะครับ
แล้วไปก่อนนะไป เตรียม
นะครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม เก็บบรรยากาศ อ่าลำเหลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นจบเป็นที่เรียบร้อยครับผม จบบริบูรณ์นะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนนะครับผมก็ เสร็จปั๊บก็ ทีมงานก็ กินหมูกระทะเนาะพี่น้อง บอสคนซื้อมาอันเลี้ยง น้องเต้ยเสร็จงานแล้วก็กลับบ้านแล้วพี่น้องคน <laughs> กินแต่สุดกองเหาะอยู่ ก็ได้นอนผู้เดียวครับผมพี่น้องมื้อนี้ครับผม นอนคนเดียวนะครับผมพรุ่งนี้ก็มื้ออื่นก็ ทีมงานมีงานอยู่ขอนแก่นพี่น้องอ่ากับนกปลายนะครับผมแต่ผมไม่ได้ไปเพราะว่า เดินทางไม่สะดวกนะครับผมเป็นพึ่งน้อยไปแทนนะครับผมพึ่งน้อยไปแทนผมนะครับ ไป งานนุกปลายเล่นหกโมงเย็นนะพี่น้องหกโมงแลงมื้อนึงอยู่นี่อยู่บ้านพักคู่เดียวนะครับก็วันที่แปดก็รอไปงานแต่งเพื่อนวันที่เก้าก็รอจับฉลากนะครับผมที่อยู่ยาวจนจนเราจะไปไลฟ์วันที่สิบสาม สิบสี่นะครับผมอยู่ที่ อ่าสถานที่ได้แจ้งที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เวทีใหญ่ชุดใหญ่เลยนะครับผมมีเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับผมเอาคลิปนี้เอาไว้สำนีพี่น้องเด็กแล้วครับผมขอเวลานอนก่อนตีสองแล้วนะครับพักผ่อนเต็มที่แล้วค่อยมาลุยงานใหม่เดี๋ยวจะเขียนก่อน ล้ำ แต่งเรื่องไม่ไว้ รอเซอร์ไพรส์วันที่สิบสาม สิบสี่เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับผมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ตามทินกร ชาแนล ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ครับสวัสดีครับ